ไอตี้ เอ็กต้า ตี้ต้า แฟมิลี่ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว Barbie 5 แบบนะคะนี่
นี่ครบเซตเลยค่ะ
เจ็บเลย
สินค้าใน 7-11 นะคะ
ใช่
อาจจะรีวิวตัวไหนก่อนดีคะ
ถ้าน้องๆอยากได้ก็รีวิว อันนี้ก่อนเลยนี่ เดี๋ยว
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็น candy Barbie นะคะ
เป็นทำเลียนแบบเป็นลิปสติกใช่ไหมคะ
โอ้โห
candy กระเด็น
กระเด็นเลย แกะ
มาช่วยมา
ให้คนไม่แกะ
พี่น้องดูก่อนอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ candy Barbie นี่นะคะ เป็นรูปทรงอย่างนี้เลย เหมือนลิปสติกเลยค่ะ ปึ้งออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ มีฝาเปิดปิด ข้างในมีลายค่ะ
โอ้
ตรงฝานี่มีนี่ แล้วก็ข้างในมีลายค่ะ
ข้างในมีพลาสติกอีกค่ะ
นี่ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มีพลาสติกอีก
หมุนขึ้นมา มีพลาสติกอีกชั้นหนึ่งค่ะ มีพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง เขาคงจะทำให้รู้ว่า ของเขาต้องผ่านให้รู้ว่าไม่มีใครทานมาแล้ว ต้องมาแกะก่อน
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ
ค่ะ เนื่องจากว่าพลาสติกที่แกะเนี่ย มันแกะออกมาไม่หมดนะคะ มันละลาย เพราะฉะนั้นเราจะให้น้องไอตี้ชิมด้านบนตรงนี้ก็พอ ด้านบนตรงนี้นะคะ ลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เป็นเหมือน candy รสอะไรคะลูก
เหมือน candy รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่อร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ โอเค แกะชิ้นใหม่ค่ะ อันนี้เป็นลิปสติกนะคะ
ชิ้นนี้
นี่หมุนขึ้นหมุนลงสวยงามค่ะเนี่ย หมุนขึ้นหมุนลงได้เลยนี่ ตึ้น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 
ตึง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 
จบชิ้นนี้ต่อชิ้นใหม่
นี่นะคะถึงจะเอาชิ้นนี้นี่เดี๋ยวเรา
ไหนโชว์ก่อน
หน้าตาก็จะเป็นแบบ Barbie แบบพรมสงสีทองทองนะคะนี่ เขามีสตรอเบอรี่ด้วย แล้วมาแกะกันเลยนะคะ
อันนี้น่าจะ เหมือนว่าเป็นแป้งพับอะค่ะ
แป้ง
น่ะ ข้างในเปิดมามีอะไรบ้างคะ โช เลยค่ะ
มีเป็นกระจก
นี่มีกระจกนะคะ แล้วก็มี
มีพลาสติก
เป็นซองอย่างนี้นะคะ
นี่ค่ะ
ซองเป็นข้างในเป็นผงผงค่ะ ข้างในเป็นผงผง
และอันนี้ก็จะเป็นแบบลูกอมโอ้โหแตกอะค่ะ
อันนี้เป็นลูกอม อ๋อ อันนี้เป็นลูกอม น่าจะเป็นแท่งลูกอมอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าตรงนี้แตกนิดนึง
นี่นะคะ
เอานั่นมา
อันนี้มันก็มีกระจกแบบ
อันนี้ก็จะทำเป็นเหมือนพับแป้ง เป็นตลับแป้งนะคะ มีกระจกด้านใน เลียนแบบตลับแป้งของผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ เครื่องสำอาง อาจจะลองทานไหมคะ
ลองค่ะ
ลองนะคะ หม่าม้าแกะซองให้
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกระจกด้านในกันเลยมา
หม่าม้าแกะซอง
นี่นะคะก็จะมีพลาสติกอยู่นี่ข้างใน แกะออกไม่ได้นะคะ
หม่าม้า
ต้องเอาอันนี้
มาเดี๋ยวนะหม่าม้าแกะซองแล้ว ชามลอง
เอาอันนี้ลองไหมคะ
ก็หม่าม้า ลองชิมลองชิม ข้างในซองจะเป็นผงผงแบบนี้นะคะ เนี่ยข้างในซองเทออกมาจะเป็นผงแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะกินด้วย
ลองชิม
หก
เอาหกอีก เปรี้ยวไปคำใหญ่ไป <laughs> อิกตาบอกเปรี้ยวเหรอลูก อิกตาบอกเปรี้ยวเหรอลูก
มันต้องกินพร้อมนี้ค่ะ
โอเค แกะชิ้นใหม่ค่ะ ผงผงเป็นรสยังไงคะ รสชาติยังไงบอกคนดูหน่อย
เปรี้ยว
เปรี
ครับ อัน้นี้เก็บไว้นะคะ
ยวครับ
ชิ้นต่อไปนะคะแล้วก็จะเอาอายแชโดว์นะคะคือเวอร์ทาตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูแกะเลยเรามาดูกันมา ถ้าอันใหญ่ก็อันใหญ่อ่ะนี่อันใหญ่นี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบ barbie พองส่งน้ำตาลหน่อยนะคะอันนี้นี่ ใหญ่เกินเขาแน่ โอเคเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกมาเลยอะไรแบบ นี่ ข้างในก็จะเป็นผงผงอีกแล้วค่ะ
เป็นแท่งๆลูกไม่ใช่ผง
เป็นผง
เป็นเม็ดๆมามาแกะเนี่ยข้างในเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะ เป็นแผงๆแบบนี้ เขาเลียนแบบอายแชโดว์ของผู้ใหญ่เครื่องสำอางอายแชโดว์อะค่ะ ลองให้น้องไอตี้ทานนะคะ มีหลายสีค่ะอย่างเงี้ยหลายสีนะคะ
อร่อยค่ะรสส้ม
ไอตี้บอกรสส้ม
เจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเลย
ไหนรสส้มไหน อันนี้เหรอ
อีต้าลองอีต้าลอง
อันนี้น่าจะเป็นรสโซดานะคะ
อันนี้เป็น blush on นะคะ อันนี้เขาทำเป็น blush on ค่ะ
แกะโอเค เป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่ทำเป็นเหมือนบัชออนปัดแก้มนะคะ มี2สีค่ะ
มันสีเหลืองสี โอ้โห อันนี้ก็มีพลาสติกอีกแล้ว อันนี้เด็ก เด็กเด็กเด็ก
อ๋อ
แซ่บ
อันนี้รูปลักษณ์จะเป็นเยลลี่นะคะ นิ่มๆ อันนี้จะไม่ใช่เป็น candy ลูกอมค่ะ ที่แกะมาส่วนใหญ่จะเป็นลูกอมนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเยลลี่นิ่มๆ เดี๋ยวขอมาม่าแกะหน่อย
น้องก็ดูเอ๊ะประมาณมันคือเยลลี่ค่ะโอ้โห ดูมาม่าดูดิค่ะ
นี่นะคะ เยลลี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นเยลลี่รสส้ม นี่จะมีเคลือบน้ำตาลอยู่ด้านนอก ดูดีๆนะคะ เห็นไหมคะ มีเกล็ดน้ำตาล ลองให้น้องไอตี้ทานนะคะ
ขอสีชมพูหน่อย
งั้น เดี๋ยวรสส้มให้อิกต้าทานค่ะ อิกต้าลองอันนี้ลูก
เอา
อิกต้าอันนี้ไม่เอาแล้วครับ ลองอันนี้ก่อนครับ
ไม่อยากกินอันนี้
ลองว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้เป็นเยลลี่ครับ รสส้มกับรสสตรอเบอรี่ รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยอะ
ขยับกล้องเข้าไปทางนู้นค่ะ ให้น้องเห็นด้วยค่ะ อิกต้าขยับลูก เป็นยังไงคะ รสชาติเป็นยังไงคะ
ไม่อร่อยค่ะ
ไม่อร่อยก็หยุดกินค่ะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ เป็นอันนี้ค่ะ ลิปกลอส แกะลิปกลอสเลยค่ะ ไอตี้แกะแล้ว
อันนี้เหมือนแบบเหมือนแบบเป็นลิปกลอสแบบเหมือน
ลิปกลอส
รูปร่างเหมือนแบบครีมทาหน้าอันนี้แต่ไม่ใช่แต่อันนี้คือลิปกลอสนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อันนี้มันจะออกว่าเปรี้ยวๆหวานหวาน
นี่
หวาน
รสชาติเป็นยังไงคะ
หวาน เปรี้ยวอร่อย
อร่อย อันนี้อร่อย โอเค ทั้งหมด5อย่าง หนูชอบอันไหนที่สุดคะ
ชอบอ่าน
นี่ อันแรก อันที่1คือลิปสติกอันนี้นะคะ อันที่1คือลิปสติกอันนี้ที่เรารีวิวกันไปนะคะ อันที่2ที่เรารีวิวก็คือตลับแป้งอันนี้นะคะ
แป้งนะคะ
ที่จะเป็นผงๆอะค่ะ
อันที่สามก็คืออายแชโด
อันที่3ก็คืออายแชโดว์ที่เรารีวิวกันนะคะ
ว์
นี่เป็นเม็ดๆอย่างนี้ เป็นเม็ดๆอย่างนี้อายแชโดว์อย่างนี้
เรา จะไปเราจะ
อย่างนี้นะคะ
เก็บ
อันที่4คือปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มเป็นอย่างนี้ นะคะ ข้างในเป็นขนมเยลลี่นะคะ น้องไอตี้ไม่ได้ชอบปัดแก้ม แต่น้องไอตี้ชอบอันสุดท้ายคืออั
อันนี้เอานี
นนี้ค่ะ
่
ลิปกลอส น้องไอตี้อ่ะโชว์หน่อยค่ะ
อันนี้
หยิบมาโชว์ค่ะ
ขวาหนูก็ชอบอันนี้เหมือนกัน
ไอตี้ชอบอันนี้นะคะ ลิปกลอส
หนูก็ชอบอันนี้ค่ะแต่
กับลิปสติก แต่ลิปสติกมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันละลายนะคะ
วายวายวายแม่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 
โอเค จบรีวิวดีกว่าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ข้างล่างนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ข คุณที่ติดตามเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ข้างล่างนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ